ปั๊บ
โอ
เฮ้ยใจ้เย็นนะใจเย็นนะ
ย อ๋อตัวไหนเนี่ย
หลวง
อะไร เอาสองลองวะ
โอ้
โอ้นี่มันมีแห้ง
นี่อี
โอ้ตื่นแค่ฮะ
เลยนะ
นี่พี่ไปมีเรื่องอย่างวะน่ะ
โอ้อย่าไปดิ้นกัน
มันอ่อนฝนกันจี
เออ
ไปดิ้นกัน
มันอ่อนหรือวะ เป็นอ่อนบ่รอบบ่แม่เหรอ
เบอร์ร้อยเนาะผมร้อยเนาะ
กวางว่าเก่งขนาดนั้น
มาเก่งของเล่น
ไปล่นจะได้ด้วย
เออ
ร้อย
เองอะตัวตัวตะกี้จะเก่งอะ
ร้อยเดียวพอ เออ มาร้อยละร้อยเดี๋ยวเกียร์ปอแล้วก็ดูโดนเกียร์คอยโยนเดี๋ยว
ผมใจเขาก็เล่นกว้างเลย
โอ้ยโดนขา
แน่มีหน่อย
บัก บัก
กว้างกว้างพี่เนี่ยกว้างเก่งกว้างซ้ายขวาซ้ายขวา
กี่เดี๋ยวกี้มันจะโลดแล้วล่ะ
ว่ามีแห้งนีบแล้วหรอ แต่ข้าผมดีกว่าครับ โอ้ยอย่างว่าไม่แย่แห้งดิติ๊กบะเซลมาได้เพื่อ
ถอยก่อนก้า เออมาเออ มา
ห้ามคามคามสู้บ่ได้
มา มา
เอาสู้บ่ได้บ่
โอ้ไปของเงาเหลือวะมามา
ปั๊บปั๊บบักปั๊บ
มา
ปั๊บบักปั๊บ
ปั้น ปั้นคามดีนะ
เอาเขาข้ามดีอ่ะเว้ยโลดแล้วก็บ่ะ
มา มา
ดุงนะแล้วก็ซาวปาติติ
มา ไปไปไปฮะโอ้
โอ้
โคตรลาย
บัตตันได้โลนสักกรรม
อะไรนะ
โคตรลายเห็นล้อ
ขาคูแล้วก็ไป
ขา
เลิกครับ ยิงซ้ำดี ก็ละ
โดนโคตรลายกับเดียว
ต้องเปิดไปกลางความเนาะเป็นข้างเนาะ
โอ้ยตื่นแล้วบ่รอบนี้เว้ย
มันยังมาไวกว่าเดิมว่ะ
เว้ยเหลือเกินอะไรเหี้ย
โอ้ย
ตู้
มีบ้างเหรอ
หมุนดิดิหมุนมาถอยมาตู้ โอ้ยเว้ยหมุนมา
ดันฝ่าย
ปุ๊บ
ฝ่ายฝ่าย
โอ้
ปุ๊บ
ป่าที่มันลึก
ปุ๊บ
ย ถอยมา
เสียบ
ถอยมา
ปุ๊บเออ้
โอ ย
มันติด
โอ้
เสียบ
เออมา
เฮ้ย
มารอบเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
รอบเนี้ยเอาไป เข้าไป
เสียบ
เออ
เข้าให้หน่อย
โอ้เจ็บแน่
เอาเอา
เข้าให้หน่อย
เจ็บแน่
เอา
โดนปักกันตาปักกันตา
เอาเอาเอาให้มาโอ้ยแบบตันแบบตันถอยมาถอยมาดีๆถอยมาดีๆหมุนดีๆ
มา ปุ๊บ กดดูให้ดิกดดูให้ดิ
เล็งบิ๊กติ๊กอะ
ลักแบบมันยันไว้เว้ย
ติ๊กอะติ๊กติ๊กติ๊ก
เฮ้ยโดนขาป่ะ
โอ้ยถอยมาได้อยู่เออเบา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  เบาเบาเบามาเงาเงา
ระวังระวังระวัง
เสียบ
ตื้อ
ปั๊บ
เอ้
ปุ๊บ
ย มาตื้อ
ติดปุ๊บ
อุ๊บ
เลย
เออบัดตีไปให้
ดีดีดี
โดดลูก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 
นิ่มดีดี
ตึก
ไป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 ลูกไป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 
ไป ลืมไปลืมไปเลย
ไปไป
ลืมไปเลยลืมไปเลย
ตื้อ ตื้อ ขาเขายาวอ่ะขาเขายาวนะโอ้
ลืมไป
โอ
เจ็บกั้บรอบนี้เจ็บกับรอบนี้เต็มคอ เต็มคอเต็มคอเนี่ย
ทำไมเดียวทำไมเดียว
ไป
โอ้มันเจ็บว่ะ
หมอไทยแซ่บ
เอา
นี่เจ็บก็เบาเขาว่ะ
เอา
นี่ติดเลยนะ
เออได้เว้ย
เอา
แล้วรู้แล้วรู้แล้วจะรู้แล้ว
ตื้อ อ่าตื้อหัวปีนี่แน่
เออตายแล้วมา
เต็มขากลางก็ออกเออไปโดนไปโดน อือไหม
มีติดติดตังเนี่ยหรอก
ฟังไว้พิเศษพิเศษ ลายเว้ย
เออ ยาวๆยาวๆ
โอ้โหอะไรวะ
เออลงมาเอาอยู่บ่ะ
เฮ้ย มันมีอาการมันมี
แตง
อ่า
ตุ๊บอืม
อ่า
เอ้ยหัวปีกวะ
ถอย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 
เจ็บแล้วทางซ้ายนี่มันเจ็บอ่ะ
มันหนีปล่อยเลย
เมายาก็กวางห้าเนี่ยเปลี่ยนเดี๋ยววะ
ถอยก่อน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  ถอยก่อนเออมา ข้ามก็ได้นะมา
ตามก็ได้กลางไปสู้ได้นะลูก
ข้ามก็ได้นะมา
มามามาเอาดีๆ
เอา
ตุ้ม
อื้อโอ้
โอ้
ย
จังหวะมันเนาะ
เวยล้ำไป
จังหวะมัน
แล้วออกยากเดี๋ยวนะ ออกยากพี่ เอา ใกล้ละใกล้ละเดี๋ยว
มันมาเล่นฟังเขาเหรอ
ชิงมาปัง
ปั่นจริง แป้งเดี๋ยวไม่เลย จะจนกันนักเนาะ แค่ปั่นเนี่ยเขาเนี่ยโอ้โห อะไรอะไรอะไร
มันใครจะเดินหน้าแล้วเว้ย เมาแม่ก็วัน
สายเตะสายเตะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไฟเลี้ยวสายเตะ
ปล่อยดีแค่มันเยอะ เดี๋ยว
ทางซ้ายอย่างเดียว สายดารา
อะไรกับลูกอะไรกับลูก
ตันกันอ่ะ
สายดารา
ตุ๊บ
ตันหัวมันใหญ่
สายดารา
ตันหัวมันใหญ่
ไปยัง
ตุ๊บโอ้เนี่ย
เออ
บักตีละตีละ
ไปยังมาทิศมาทิศ
ห้ามปล่อยกันปล่อย
อืม
เอาเลย
ได้กินกันอยู่กว่าอย่างว่ามันเล่น
รู้จะรู้ละขยับขามหน่อยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาล็อกคุณพอดีก็บ่า
แม่นเขาล็อกขา
ถอยมาถอยมาก่อนถอยมาก่อนเออ
มา
ดูค้างอยู่นะลูก
หมุนเลยเอ
สายดารา
อ หนีบได้ทุกท่า
เขายังไม่ได้อมยังเปิ้นสักรอบพงวะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไหลแล้วเดี๋ยวมันออกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
โอ้ยขวาง
อันนี้นี่หามแปด
ชิงเอียงไปปุ๊บ
อ่ากะเรียบร้อยเข้าล็อกแล้วเนี่ย
ยังยังจะตก
มันอยู่กลางนะไอ้เหี้ยมันบ่ค่อยมีแฮง ชอบเดินอ่ะ มันจะตกแล้วขากลาง
โอ้ยขา
เนี่ย อือ อือเอามา
เอาแล้วสาวเลย
อือ
มาวนเลย
วนเลยทีเนี้ยวนเลยทีนี้วนเลยออกยากอ่ะ อืม อืม
เอาเห็นเอาขาหน้านะ
อืม
โอ้ตาตายหมดแล้วไป
อืม
เอ้ยเจ็บ
มันโยนสุดไงไอ้กว้างเนี่ย มันพี่มันพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไป
มันโยนมันโยนสูดกว้างมันกว้างขา
มันใส่เต็มเพลงอะนะ
เออมันใส่แต่แพ้มันเหลือสองขาเนี่ยยืนเนี่ย
คือเพลงทำนี้ตับไรครับปลายหม้ออ่ะ
แหมหกคำกัน
แต่มันถึงมันยอมปล่อยง่ายเนาะ
อืมมันแบบปล่อยง่ายๆครับแต่แม่งมันใส่สุดอ่ะ
อัดเข้าไปเลย
แม่งแลกกันจับ เหรอ ดีดเพี้ยนมัน อืมใจเย็นนะ ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อนนี่ขากลาง
เอาดึงเออ
ตาม
มาคามกับสู้ได้คามดีๆอ่ะสู้ได้นี่อ่ะ
ตาม ตามเลยดิ
ตอก
ปุ๊บ
คามดีๆสู้ได้สวย
ขาหน้าปองนอกปองนอกปองนอกนี่งาม
คามดีๆสู้ได้
ไหลดิไหลดิ
ปองนอกนี่งามปองนอกนี่งามขาหน้าซ้าย
คามดีๆสู้ได้ ว่า
อ่า
เขาอยู่แล้ว
นี่มากลางงาม
ไหลหันหน่อยอ่ะ
มา
ปองนอกนี่อยู่แล้ว
อ่า
อยู่แล้ว
คามก็สู้ได้
ปอง
เปลี่ยน
มา
นอก
กว่าตามเลย โอ้ย
ปองนอกปองนอกปองนอก
คามยิงก็สู้ได้
ขา
หมดละติดเลยเอาตีท่านอะ
หน้าซ้าย ฝังเลยลูก
จับแล้วกะจับไปยัง จะมาอดป่ะ
หน่อยเดียว
มันยังจะเอาอยู่นั่นน่ะมันยังจะเอาอยู่นั่นน่ะ
เออ เดี๋ยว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 
มันยังจะเอาอยู่นั่นน่ะ น่ะมันยังจะเอาอยู่นั่นน่ะ
อืม
โอ้มันได้ขาไปแล้ว
เอาลูกอ่ะ โยนเราลูก
ขาก็ขานะ
ได้อยู่ได้อยู่มันนี่
ตัวน้อยตัวน้อย
คอขากลางแล้วหาขากลางแล้ว
ไหลไปดิไหลไปดิ
มันใหญ่เหลือน้อย
ไหลไปดิดิ
มันใหญ่เหลือน้อยลูกเออมามาแหงเต้ากันระบาดลูก
ไหลไปดิดิ ไหลไปดิ
มันใหญ่เหลือน้อยมันใหญ่เหลือน้อยอดเอาอดเอา
ไหลไปดิ
มันใหญ่หรือน้อยลูกมันใหญ่หรือน้อย
โอ้ยเหนียวว่ะ มันได้แค่กระบอก
ใหญ่พอรอเลย ดู
แน่มันได้แค่
อ่า
อ้าวเริ่มใจแห้งแล้ว
มันใหญ่หรือน้อยบ่า เริ่มแปลแหงแล้วว่ะ
ต่อก่อน
มาดีเนาะมาดีเนาะหาแล้ว
ไหลกันจะไหลจะไปให้บนบิด
หาแล้ว หาแล้ว
เลยแตง
หาแล้ว
ต่อก่อน
หาแล้วหาแล้วเออ
แตงมาลูกแตงมา
มันตกต้นขาจริง
หาอยู่หาอยู่
อืม
อ่าเริ่มเต้ากันละมา แบกหน่อยแบกหน่อยโอดเอาโอดเอามันใหญ่เหลือ อ่าเริ่มแปลงละเริ่มแปลงละ
เฮ้ยพออยู่งานแล้วรอบเนี้ย ตอกขาหน้ามาท่าน ตอก
แปลงไปแปลงไปแปลงไป
ใจมันเหลือน้อยแล้วตอกแรกตอกแรกตอกแรก
นั่นแหละแปลงไปแปลงไป แปลงไป
ถอดไปถอดถอดก่อน
แปลงไป
ตอกแหม
แปลงแหม
ถอดก่อนลูกถอดก่อน
แปลงไปลูก
ใจมันเหลือน้อยแล้ว
ว่าจะแตงแตงก็แตงนะ
โอเคมาแต่ดอกเนี่ยดอกเนี่ยเออมามาได้ละได้ละได้ละได้ของมาละ
ใจมันเหลือน้อย
ได้ของมาละได้ของมาละได้ละเออ
ถอดไปถอดไป
แบบตาม ออกก่อน
เก็บ
ได้ละเนี่ยได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย
เออถอดไป
ได้แล้วเนี่ย
ไปถอดไป
ได้แล้วเนี่ย
ถอดไป
เออ
ถอดไประวังระวังเออ
เหนียว ปะ เออ
โอ
มารอ้บนี้เลยขากลางของ
ข้างท่าน
ตามเลย
แท้
เอาปักปัก
มันซ้อมไปเดียวบ่ะ
ที่ล้อมันล่นไก่ได้เก็บ
เดี๋ยวตกก่อนละ
เออไอ้ที่แม่งมันชอบใจสองขามันใจสี่ขา
ข้อบาม
ไปหมุนไปหมุนไปลูกหมุนไปก่อน
ให้แบบ
หมุนไปลูกหมุนไป ค่อยๆค่อยๆ
บอกมันสั่งละโยนละขาหลังมันจะอะไรเนาะ
หมดเป็นตัวเนี่ย
เหนียวชิบหาย
แต่ละตัวเนี่ย เป็นด้างขนาดนี้ อืมเอาแล้วมันจะบินละ
ตายแล้วก็ว่ะ
มันจะบินละมันจะบินละ นั่นแหละมันบินละมันจะบินละ
นี่แก้แค่ไหนนะแก้
โอ้
แก้มืออะ
แก้มือเนี่ยผมไปโดนนะครับเดี๋ยวน่ะ โดนย้ำแค้นเนี่ยเหรอ อาจจะโดนย้ำแค้นเลยอ่ะ
พูดไปที่หาเลยข้านี่ข้า
อืมมัน
ข้ากระโดดข้ามโด
น้อยเลยเว้ยเวลาลงกรอ่ะน้อยขนาดนั้น
แง่มันดีอ่ะเว้ย
ได้วงหน้าวะ
กูแน่เลยอ่ะ ผมแน่มันมีที่จะ
ปืนเขาเอาจะเร็วอ่ะ เอาเมาเหล้าก่อนเดี๋ยวน่ะเปรียบกวางอยู่เลยวะ
ว่าตัวที่ผมขอยังเสียน้อยเลย
ไหน
ตัวตะเกียบ
แลกไล่กันนะกัน
อ่าดูแล้ว
โอ
ไม่มีอาการ
้อดแต่ว่า
มันเป็นโล่นอย่าได้
เฮีย
ชุบ
ยกยังได้นะ
ชุบชุบ
ถอยมาถอยมา สามข้ามอยู่ไปเลย
เนี่ย เอาเบียร์มาเหรอ
มันดิ้นเกิน เออ
อ่า
โอ้
อือ
ท่านบัตตัน
ตอนแล้ว เนี่ยนวดไปลูกนวดขากลางละ
ตันเลย
ต้องแข่งขัน
อ่านวดนวด
ชิ้นน้อยขนาดเลย
ได้นี่ผมแล้วกะ
นวดไป
รวมการจ่ายเกินเดียวเลย
กับเก่าฮะนะกับ
อดเอา อดเอาแล้วก็เข้าแฟม
เดี๋ยวด่างหมดละ มันปวดลำ
อ่า เริ่มเบาแล้ว
มันจะยกจะยกขาแล้วไอ้กิ๊ก มันจะถึงขาแล้ว
เบาแล้ว โดนขากลาง
กลับไปเมื่อแบบเจ็บ
แม่นพอแม่น
ย่างไปขนาด
มาหูสึกเองเลย
เราคนดี
มันดี ว่าเล็ก
จะเอา
ถ้าติ๊กก็ว่าเล็กฮะ
ว่าง ตกกิ่งไฟมาจนเฮียตรงนั้น ร่างหมดละ จำไม่ให้ว่าอยู่ลักบะ
อ่าชี้ละรอบเนี้ย
ดีละ
ชี้ละ
ตายแล้วเว้ยขาแบบนี้แล้วเว้ย โอ้ ได้หมดแล้วเว้ย
อ่าก้าวไหนเก็บ
เดี๋ยวถอดแขน
อ่าปื้ออ่า
ย้ายตีย้ายตีพี่ย้ายตี
ปื้อดีอ่ะ
โดนหนีบโดนหนีบ
โดนขนาดอะโดนซ้อมมาเลยแหละ
โดนซ้อมคำสู้ได้เลี่ยงสู้ได้
ตาลายเว้ยเปรี้ยวเปรี้ยวกว่าสิเปรี้ยวอ่ะ
อยู่แม่งใสๆนี่ครบสิบมั้งวะ
เออ
เออหลุด
ด่างแล้ว
อืม อ่าเล็บแดงละ
ที่มันยุบเอาเอา
ตื่นตื่นตื่นอยู่อ่ะ
ตื่นลูกตื่น
มันหนีบมันด่างหมดอ่ะ
ใจครับตื่นแต่มันแงะไม่ได้แล้วเฮ้ย
โอ้จ้าละ
หัวใจหัวใจมันสู้แต่มัน
จ้าละจ้าละ
ตกงานเลยเว้ย
จ้าละจ้าละ
ตายแล้วก็บอก
จ้าละ
อืมตื่นละ
กำเอง
แต่ความเหนียวนี่แม่งสุดยอดแหละ
ไปละ ลายซ้าย
จัดเฮียเอ้ย
บอกว่าว่าตรงนี้หนีบติดถ้ามันหนีบไม่หนีบติด
ตามลูกตาม
ต้องข้ามต้องข้ามต้องข้าม
ตาม
ตามก็ได้
ข้ามก็ได้เอามา
อืม
ตามก็ได้
อ๋อยัง
ยังยังยัง
อ๋อ
เนี่ยลาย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 เนี่ย
เออ
โอ้ย
ลายเนี่ยได้หนีบอยู่
มันมีแหงหนีบละ มันจะรุด
นวดไปนวดไปลูก
ลายเนี่ยได้หนีบอยู่
เออมา เริ่มมีแหงแล้วเฮ้ย เออว่ะ
แค่แม่เลย
หน้า
มา
เริ่มมีแหง
มา
หน้าของกว้าง
แล้วเว้ย
เขาจะโรดท่านโรดอ่ะ
โอ๊ตเต้าผมก็มา
มา
มันปล่อยไง
มา
มันปล่อยมันปล่อย
ทำ
เอ
อ๋อ
อ
ขามยัง
ตามแล้วนะ
ทำแล้ว
แม้ว่าไม่ได้หักเลือดอยู่แล้ว
เออเยอะทำแล้วทิ้งตัวเดินโยกอ่ะ
คุย
โอ้จืดอยู่เว้ย
เออ
เออ
ฟังในแบบตรง
พี่นี่ไง
ฮะเออเดี๋ยวขาของหอไหน
เกินทางละเกินทางละ
นี่พี่
ขาขาขา
บิดเอียงฟังหน่อย
ได้ละมาออกเออ
เกินทางละ
ทางอีกยาวไกล ข้างอย่างเดียวนะลูกออกไปซ้ายขวาซ้ายขวา
ติดตามเราสัก
เหลือแต่ใจอ่ะ
ใจใจได้ละ ใจสู้สุดตีน
หนึ่งครั้ง
เดินอย่ามาใครเอิญ
ครั้งนี้หนึ่งครั้ง
โอ้ย
อืม
อ่อนแอ
เนี่ย
โอ
ลายเนี่ยลายเนี่ย้ลายนี่ทำได้อยู่
ยมันอ้าเกิน
หมดดันกันนะ
เออนวดไปว่ะมา นวดไปลูกนวดไป
มา หมุนมาทีนี้แหละมาผ่าน
จุ๊บ จุ๊บ
ถอยถอย
จุ๊บ
ปล่อยแล้วซุป
จุ๊บ จุ๊บ
ถอยถอยไปถอยไป ถอยก่อนถอยก่อน
หามลูกหาม
นั่นแหละนั่นแหละกระโดดขี่หลังมัน
ลูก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 ระวัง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 
เอาเอาเอาดมตุดก่อนดมตุดเอาเอาจะฮือละ
ระวัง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 
ฮือละฮือละ ฮือละวะ
ระวังระวังระวัง
ฮือละวะ
เอาตัวเอาตัวมาเว้ย
ระวัง ระวัง
ไอ้เหี้ยลุ้นเนี่ย
มา
มาได้เลย เอา
เออไกลกันหน่อย
เอา
ถามเลย เนี่ย ถามเลย
อ๋อเต็มนะกันอ่ะ
ถอยลูกถอย
ทำดีๆทำดีๆ
ถามดิเออถาม
เออ ทำ
เอาแล้วคำแล้วคำแล้ว
ถอดออกไป
ถอดทูไม้ลูก
ถอดซุ้มใหม่
ปล่อยปล่อย
อ่า
กวางถ้ากวางของอะไรพี่ปล่อยอ่ะ กวางไม่ตอกอ่ะ
หาซุก ซุกถามใหม่ อ่า
ดีดีๆอ่ะดีดี
ถาม
ดีดี
ถามกันลูก
ไม่พี่ข้าวยังเก่าน่ะเยี่ยมครับ
มา
ถาม
เออเอาเว้ย
มาสู้ถามแล้วกัน
มาสู้แล้วกัน มาสู้ข้าวลูกว่าใด
ตึ๊ก
เฮ้ย
ตึ๊ก
เฮ้ยเห็นไหม
ตึ๊กเต็มแข้งแล้วนะเอ้ยมันนี่
เนี่ยจุ๊บจุ๊บ
ตุ๊บ
ข้างนี้ของเฮาข้างนี้ของเฮาของเฮา จุ๊บ
รีบ
นี่แหละ
รีบไปลูก
นี่เออเออ
เออเดี๋ยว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 โอเคโอเค เริ่มละเริ่มละเริ่มนวดละ เออเริ่มแหงแล้วป่ะ
อืม ปึ๊บ
เออมาเริ่มมาละเริ่มมาละเครื่องดีเซลอ่ะ ว่าใด ลูกเครื่องดีเซลกะ เออ
ยกขากลางพ่อ
จุ๊บ
เออเริ่มเริ่มละเริ่มละเริ่มละ
จุ๊บ
เออหมดแหงแล้วอ่ะ
ให้มันสามคำมาพี่เกียร์กัน
ยกเองตานะพี่ กวางมันกินเล็กมันเหนียวไปพิเศษ เฮ้อ เอาบ้า
ละโดนยังเฮาว่อง ก้อนนอนดินเลย
ไปกินเล็กขวากว้างหัวนี่พี่ห้ามกำโกนด้วย
ไป
น่าแหละนั่นแหละ
แต่ถ้ามันถ้าอันนี้นี่ผมก็ปล่อยนะกันแต่มันไล่นี่มัน
เออ
อ่าถ้าอย่าปล่อยแต่ตอนมันไล่อ่ะมันต้องเอาตรงๆเลย แต่ถ้าไม่หนีแบบปล่อย
ไม่มีแค่หมองงามหรอกเข้าอ่ะทั้งล่างมันบอกเข้าอ่ะ
เข้ามันเจี๊ยบอ่ะ <laughs> ถ้าเป็นกวางแล้วล่าล่าเราเดี๋ยวอ่ะ
มันก็สมองเขาไปโดนมัดแยบนะเอา
แม่น ถ้าเป็นคนอ่ะโอ้
กำลังไหลหาขากลาง
ทำหน่อยเดียว
ตาไงเด้อตาไงเด้อ
โอ้ยหมุนอยู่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 
ตาไงนะ ตาเลยนอนเลยบุ๊บ ลงเลยลงก่อนเลย
เป็นท่าพิสดารหน่อยเหรอ
ลงก่อนเลยลูก
อ่า
เออ
เฮ้ย
เอ้ย
อาการวันดี
โอ้
ดูตื่นแล้วก็บ่า โอ้ตื่นแล้วเว้ยเอาบ่า
สามคำ สองคำสองคำคำสามซุปได้
เหนียวก่อน
อืมมาข้ามมันเลย
มา
โอ้
โอ้
ไปซื้อ เออไปต้องจีมันไปต้องจีมัน
สาม จุ๊บจุ๊บ
โอ้ยมาข่าวแล้ว ถอดถอดถอด
ฮอตฮอต ฮอต
ตั้งเลยลูก
ถอดไปเออ
เออ ขามไหม
สูบไป
เฮ้ย
ขามไหม
เฮ้ยยังยังยังอยู่
ขามไหม
มามามา
ขาม
เฮ้ย
เฮ้ย ข้ามเอาแล้วข้ามเอาแล้ว
ไม่อยากเอาข้ามมา
ระวัง
ข้ามก็ได้
อึ๊บเออ
เฮ้ย
ถอดมา
จุ๊บนั่นแหละ
ถอดมา
นั่นแหละเต็มขา
ถอดมา
เอาซื่อซื่อพี่ซื่อ
วางไรอ่ะ
ถอดมา
เออมันมันได้ดีบแล้วหรอมันต้องหนีบโอกาสถึงจะปล่อยอ่ะ
พี่ยังเล่น เออ
อ่าสาม
พี่พิษไม่พิษแง่ผมรู้สึก
ก็มาซื่อๆไง
อ่า หกละหกละสอง
ตัวหน้ามันต้องเปรียบกับไอ้ไปเลยมันลำเลย
ตัวหน้าเขาเปรียบแล้วเพื่อนกับเก่ง
เนี่ย
เปรียบละกวางเนี่ยโอ้กามเฮงขนาดยอมรับเตะ กามปุโรก้นลอยวะน่ะขายน่ะไม่กินอยู่นะฮะไม่กินโคตรเดี๋ยวอะไร
ผมซื้อไก่อ่ะพี่
โอ้พี่ไก่อะ
บ้านผมเลี้ยงไก่อ่ะ
โอเค
สาม จูบเออ
มา
เอาเรื่องกับคำเนี้ย
เออมา
ถ้ามันมานี่ก็เพราะ
พอเนาะเอาบอลแล้วบอกเดี๋ยวละ เอามันถึงเหมือนกันนะเจือกอ่ะ
เจ็ดแล้วเหรอ
เช็ดแล้วเนี่ย
ถ้าถ้าออกนี่ก็อันนี้ก็ได้
ไปจูนตัวอื่นได้กินนั่นน่ะ
เออเออได้กินนะผมมันมาได้แล้ว
ถ้าออกอ่ะ
เออ
อ่าโยกเนาะ
ยกเถอะทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังพิษฟังพิษ
เอาก่อนพี่